ฉันเองค่ะของที่คนข้างหน้าถืออยู่ก็ร่วงกลางทาง ฉันก็เลยเก็บมาให้นะคะ ถอดเสื้อนอกออก คนที่คุณแอบชอบตอนมัธยมปลายเป็น ทำไมพูดถึงไม่ได้เหรอ มันผ่านมานานมากแล้วฉันไม่อยากพูดถึงอีกค่ะ คุณทำอะไรนะ คุณหมออวีบอกว่าไม่ให้พูดถึงก็ไม่ต้องพูดถึงสิ โอ้ ฉันเปลี่ยนยาให้คุณเสร็จแล้วคุณรีบไปเถอะค่ะ ไล่ผมไปแล้วเหรอ แผลของคุณใกล้จะหายดีแล้ว คุณเปลี่ยนยาเองที่บ้านก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องมาที่โรงพยาบาล คุณไม่สะดวกเหรอ ที่โรงพยาบาลมีแต่เพื่อนร่วมงานของฉัน ฉันไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิดที่ไม่จำเป็น
ฉัน
อย่าพูดถึงความสัมพันธ์ของเรา ความสัมพันธ์ของเราจ้ะ แต่ต่อหน้าครอบครัวและเพื่อนของคุณก็ยังรู้จัก
คุณ
อย่าเลยดีกว่าค่ะ คุณคงไม่ได้คิดจะหนีหน้ากันเลยใช่ไหม คุณคงไม่ได้คิดจะหนีหน้ากันเลยใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ต่อไปคุณมาที่บ้านฉันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันเปลี่ยนยาให้ที่บ้าน อวีเซิงตบหัวแล้วลูบหลัง คุณนี่เล่นตัวเก่งนะผมเปล่านะ อะไร รหัสผ่านบ้านผม อวีเซิง คุณนี่ทำตัวเก่งจริงๆ คุณหมออวีนี้ท่านประธานโจมาตรวจงานที่โรงพยาบาลคุณเห็นหรือยังคะ
วัน
ทำไมเหรอคะ คุณหมออวีคุณไม่รู้อะไรซะแล้วคนนี้น่ะ
สอง
พอเห็นท่านประธานโจแล้วขาแข็งเดินไม่ออกเกือบจะเอาเข็มฉีดยาไปจิ้มหัวท่านผู้อำนวยการแล้ว
เลย
อย่าพูดไปเลยน่า พรุ่งนี้ผมต้องไปทำงานต่างจังหวัดคุณว่างไหม
มะรืนวัด
มะรืนเข้าเวรเช้าตอนเย็นว่างค่ะ รู้แล้วตอนเย็นรอผมนะ ทำไมถึงบอกรหัสผ่านให้เขาไปตรงๆแบบนี้ฉันจะใจร้อนเกินไปแล้ว
ดูเหมือนนะ
คุณหมอหวีส่งข้อความกับใครอยู่คะยิ้มหวานเชียว เอ๊ะ เพื่อนค่ะเพื่อน เป่าเป่าเจ้านายโรคจิตวันนี้ให้เราทำงานล่วงเวลาอีกแล้วหิวจะตายอยู่แล้ว ฉันเพิ่งเลิกงาน ยิ้มอะไรทำงานเสร็จแล้ว ยิ้มอะไร ทำงานเสร็จหรือยัง ท่านประธานเว้ยกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ คุณก็ต้องให้ฉันกินข้าวบ้างสิคะบอกแล้วไงว่าทำงานเสร็จแล้วจะพาไปสังสรรค์เห็นหน้าคุณแล้วฉันกินไม่ลงเธอว่าอะไรนะเธอว่าอะไรนะ
ฉัน
ขอโทษค่ะคุณชิว เป่าเป่าเธอมาแล้ว ของโปรดเธอเลยนะ ในกระเป๋าเธอมีผ้าอนามัยไหมมาอยู่ๆก็ปวดท้องขึ้นมาไม่มี
ตอน
นี่มันศตวรรษที่ 21 แล้วนะ คงไม่มีใครคิดว่าผ้าอนามัยเป็นของที่น่านะใครว่าน่าอายกันล่ะก็แค่
อายหรอกนะ
ท่านประธานโจเมื่อกี้เห็นใครนะครับไม่สนใจจะรู้ผมเห็นคุณหมออวีนะครับไป งั้นเธอไปสังสรรค์กับพวกเขาเถอะเดี๋ยวฉันเรียกแท็กซี่กลับเองได้ฉันยังเป็นห่วงเรื่องที่เธอปวดท้องอยู่เลย โอ้ยไม่เป็นไรนะเธอวางใจได้เลย งั้นฉันไปก่อนนะ bye bye อวีจิว คุณมาได้ยังไงคะ ปวดท้องยังจะใส่ส้นสูงอีก คุณรู้ได้ยังไงคะ รถอยู่ทางนั้น ไม่ต้องหรอกค่ะ เลิกงานแล้วยังต้องมาเห็นภาพบาดตาบาดใจอีกแบบนี้มันถูกเหรอ เขาไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ยืนหายใจเฉยๆ เพื่อนของฉันก็ตกหลุมรักแล้ว จริงด้วยฉันก็เหมือนกัน อยากกินอะไร ฉันยังไม่ค่อยหิวค่ะ คือว่าวันนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวกหน่อยนะคะ ในสายตาของคุณ ผมมาส่งคุณกลับบ้านก็เพื่อจะนอนกับคุณอย่างนั้นเหรอ โจจวีหลิง อย่าทำดีกับฉันแบบนี้เลยค่ะ อะไรนะเพราะว่าฉันจะเคยตัว พอคนเราเคยชินกับอะไรสักอย่างแล้วพอต้องเสียมันไปมันจะเจ็บปวดกว่าการไม่เคยมีมาตั้งแต่แรก100 เท่า ไม่มีอะไรค่ะ คุณหมออวีผมไม่ชอบให้คุณมีความลับ ถ้าคุณไม่พูดผมคงต้องจูบจนกว่าคุณจะยอมพูด โอ้ยฉันโดนแผลคุณ คุณหมอคุณดูแลคนแค่ยังไงนี้คุณจะรับผิดชอบยังไง
แบบกัน
ทานยาให้คุณไงคะได้ไหม จะทาหรือไม่ทาค่อยว่ากันทีหลังแก้ปวดก่อน คุณกับอวีเซิงเป็นเพื่อนสนิทกันใช่ไหมแล้วคนที่เขาแอบชอบตอนมัธยมปลายคุณน่าจะรู้ใช่ไหม
คือใคร
แน่นอนฉันรู้สิ โอ้โห แบบนี้มันง่ายกว่าไปสืบทีละคนตั้งเยอะ แล้วคนที่เขาแอบชอบชื่ออะไรล่ะ ก็คนนั้นไง โจอะไรนะ แค่คุณบอกผมโบนัสปลายปีเพิ่มให้2 เท่า จริงๆนะคะจริงๆ โจ ดังๆหน่อยผมไม่ได้ยิน โจจวีหลิง หลี่เฉียว ยังจำได้ไหมว่าครั้งที่แล้วผมพูดอะไรกับคุณไป งั้นก็บอกมาสิว่าคนที่คุณแอบชอบตอนมัธยมปลายคือใคร ไม่ได้ค่ะ งั้นครั้งหน้าคุณหมออวีก็ร้องไห้เพราะบนเตียงหน่อยแล้วกันไม่ร้องให้หรอกนะ
ฉัน
คุณอย่ารุนแรงเกินไปนะ อย่า อย่า ก็แค่ ได้รักษาความสัมพันธ์ในตอนนี้ไว้ฉันก็พอใจมากแล้ว เป็นเพราะเขาคุณถึงไม่อยากยอมรับความสัมพันธ์ของเราใช่ไหมอะไรนะรักแรกของคุณ ฉันบอกแล้วไงคะว่าไม่ใช่เขาทำไมคุณต้องพูดถึงเขาตลอดเลย ขอโทษค่ะฉันพูดจาไม่รู้เรื่องเอง ฉันมีธุระต้องไปก่อนนะคะ อะ ทำไมเขาถึงโกรธอีกแล้วล่ะ เธอบอกว่า รู้ทั้งรู้ว่าในใจของคนคนหนึ่งมี คนอื่นยังมีคนนอนด้วยแล้วเธอล่ะเป็นมือที่สามเหรอเธอต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเธอยังจะเป็นมือที่สามให้อวีเซิงอีกเหรอ
นี่ฉันว่าเธอคงจะเป็นโรคสต็อกโฮล์มซินโดรม
ไปแล้วแน่ๆ คนที่ฉันให้นายไปสืบหาเจอแล้วหรือยังพูดถึงเลยครับผมก็ว่าจะไปหลอกถามจากแฟนของเขาแต่ผลคือ
อย่า
นายว่าถ้ามีผู้หญิงมาจูบก่อน นี่มันหมายความว่ายังไง นายฝันไปหรือเปล่า นี่เป็นความต้องการของลูกค้านะครับ เจ้านายช่วงนี้อารมณ์ไม่ดีหรือเปล่านะ ทำไมถึงกลายเป็นคนบ้างานประชุมทุกวันเลย
ประชุม
อวีเซิงแผลน้ำร้อนลวกของเจ้านายต้องทานยายังไงเหรอบางแล้วก็ใช้พลาสเตอร์ปิดก็พอแล้วค่ะฉันซุ่มซ่ามนะเจ้านายไม่ให้ฉันช่วยดูแผลให้ขึ้นด้วยนะคุณพอจะสะดวกมาดูให้หน่อยได้ไหมคะ
ทายาบางคะ แต่ว่า ค่ะ เหมือนจะหนัก คะ
ถ้ามีใครในแผนกเลขาพูดจาแบบนี้อีกออกให้หมด
ไล่
ครับท่านประธาน ผู้ช่วยของคุณกังวลเรื่องแผลของคุณมากฉันมาช่วยเปลี่ยนยาให้
ก็เลยให้ฉัน
จริงๆ หลังจากที่เขาแก้ไขระบบครั้งที่แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเกิดขึ้นอีกเลยครับ
แล้ว
ยังไม่รีบไปทำงานอีก เธอรู้สึกไหมว่าเจ้านายพอรู้จักกับคุณหมออวีแล้วก็เปลี่ยนไปแม้เธอนี่ฉลาดนะ ต่อไปก็รู้แล้วใช่ไหมว่าควรจะเกาะขาใครอ๋อ โชคดีที่ยังไม่เห็น ซูเย่อันเปิดบาร์ที่ถนนฉางเจียคืนนี้ จะไปด้วยกันไหม คะ ฉันคอไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ค่ะดื่มทีไรก็เมาและเวลาเมาก็ไม่ค่อยดีด้วย ทำไมผมจำได้ว่าเวลาคุณดื่มแล้วจะใจกล้ามาก นั่นเป็นเพราะว่าฉันยังไม่ได้เมาเต็มที่ถ้าฉันเมาเต็มที่ก็จะไม่ได้สติไปเลยแล้วก็จะไปหาคุณไม่ได้
ค่ะ
แสดงว่าครั้งนั้นที่ยุโรปไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุจากความแผนที่คุณหมออวีวางไว้มานานแล้ว
แต่เป็นเมา
แล้วมันคืออะไรล่ะคะ ไม่ใช่ค่ะ ตอนนั้นคุณน่าจะมาเป็นคู่นอนของผมก็ดีแล้ว ทำไมล่ะคะ คุณหมออวี ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับไม่ได้เจอกันนานค่ะนี่เมนูเครื่องดื่มสั่งได้ตามสบายเลย นายได้สมใจแล้วนะ ชื่อเครื่องดื่มพวกนี้พิเศษจังเลยนะคะ Blue Apple สุ่มเลือกก็ดันเลือกเจอกับชื่อที่น้องชายฉันตั้ง สองคนนี้นี่น่าสนใจจริงๆฉันขอแก้วนี้ค่ะ ได้ครับรอสักครู่นะ ทำไมถึงเลือกอันนี้ล่ะ มีเพลงที่ฉันชอบมากชื่อนี้ค่ะ Blue Apple แอปเปิลที่ขมขื่น ในเพลงมีท่อนหนึ่งร้องว่าบางทีโชคชะตาอาจกำหนดให้เราไม่มีวันสมหวังแต่ความเจ็บปวดนี้ ก็คือความรัก อวีจิว คุณมีความลับปิดบังผมอยู่ใช่ไหม ไม่มีนี่คะงั้นก็ตอบคำถามผมเมื่อตอนกลางวันมาสิ ตอนนั้น ทำไมถึงมาหาผม ทำไมต้องเป็นผม เพราะว่าคุณตาโต ขนตาก็ยาวเพราะว่าคุณ และถ้าคนที่คุณชอบตอนนั้นก็อยู่ด้วยล่ะ ก็จะหาเขาค่ะ ระหว่างผมกับเขาคุณจะเลือกใคร ก็ยังเป็นเขา ในเมื่อเป็นแบบนี้คืนนี้คุณก็ไม่ต้องนอนแล้ว เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นเหรอคะอวีเซิงที่บริษัทมีเรื่องด่วนกระทันหันกลับไปจัดการแล้วครับสั่งให้ผมมาส่งคุณกลับบ้านครับไม่ต้องแล้วค่ะเดี๋ยวฉันมีนัดกับเพื่อนต่อถ้างั้นผมขอกลับไปที่บริษัทก่อนนะครับ
เจ้านาย เขา
หรือว่าเมื่อคืนฉันเมาแล้วอาละวาด เขาก็เลยรังเกียจว่าฉันทำให้เขาขายหน้า คุณอวีเจ้านายของผมอยากจะคุยกับคุณหน่อยไม่ทราบว่าคุณสะดวกไหมครับขอโทษนะคะไม่ว่างค่ะเจ้านายของผมคือพ่อของท่านประธานโจคุณแน่ใจนะครับว่าจะไม่พบ
คะ
มาแล้วค่ะ ฉันขอลองชิมก่อนนะคะ นี่มันแอลกอฮอล์แรงมาก คุณอย่าไปนะ ผมไม่ไป อวีจิว ถ้าคืนนั้นที่ยุโรปผมไม่ได้อยู่ที่บาร์นั้น คุณจะไปหาคนอื่นไหม คุณแน่ใจนะครับว่าจะไม่ของโจจะวินหลิง
พ่อผม
เขาส่งคนมาหาหรือว่าเขารู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราแล้วสองพ่อลูกคู่นี้ไม่ถูกกันเรื่องนี้ฉันต้องบอกเขา
ฉัน
คุณอวีผมเดาว่าคุณคงไม่ค่อยอยากจะเจอผม เลยต้องมาโดยไม่ได้เชิญท่านประธานโจ มีธุระอะไรเหรอคะคุณอวีไม่ต้องกังวล ผมไม่ใช่พ่อแม่หัวโบราณที่ชอบกีดกันความรักกลับกันผมต้องขอบคุณคุณที่ทำให้เจ้าหลิงยอมรับคุณ ท่านพูดเกินไปแล้วค่ะผมกับแม่ของเจ้าหลิงหย่ากันค่อนข้างเร็วทำให้เด็กคนนี้มีนิสัยเอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่เคยจริงจังกับเรื่องความรักเลยผมกลัวว่าพอเขาเบื่อคุณแล้วจะทิ้งคุณไป เขาหมายความว่าโจจะวีหลิงแค่เล่นๆกับฉัน ท่านประธานโจถ้าไม่มีอะไรแล้วงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ได้คุณอวีเชิญตามสบายครับ ลูกชายของฉันเพื่อผู้หญิงคนนี้ถึงกับไม่ยอมเลยต้องทำให้ผู้หญิงคนนี้ถอยไปเอง
ฉันก็แต่งงาน
โจจวีหลิงดีกับหลานชายของเขากับคุณย่าและแม่ของเขาก็ดีมากเขาคงไม่เหมือนที่พ่อของเขาพูดแน่ๆแต่ในเรื่องความรักฉันเข้าใจเขามากแค่ไหนกันนะ
เขา
ตอนแรกก็เป็นฉันเองที่เสนอจะเป็นคู่นอนกับเขา ตอนนี้กลับมาไม่พอใจที่เขาไม่มีความรู้สึกให้ อยากได้ทั้งสองอย่าง ฉันโลภเกินไปหรือเปล่านะ ฮัลโหล โจจิ้นหลงไปหาคุณวันนี้ คุณรู้ได้ยังไงคะ ท่านประธานโจถ้าไม่มีอะไรแล้วงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ได้คุณอวีเชิญตามสบายครับ อวีจิวอย่าไปเชื่อคำพูดของเขาสักคำเดียวได้ค่ะ แค่นี้นะคะแล้วยังไงต่อล่ะ เจ้านายรู้ว่าคุณโจผู้พ่อไปหาคุณอวี
ก็รีบ
ร้อนใหญ่เลยโทรไปอธิบายไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะไม่สนใจเลย คุณนี่มีอะไรอยากจะถามผมเหรอคุณอยากให้ฉันถามอะไรเหรอคะ เจ้านายอยากให้คุณถามเขาว่าเขาจริงจังกับความสัมพันธ์ของคุณสองคนหรือเปล่า อยากจะแสดงความจริงใจที่เห็นได้ชัดออกมาจริงๆไม่เป็นไรแค่นี้เอง อะไรนะ เจ้านายครับท่านอย่าเพิ่งท้อใจไปเลยผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณอวีจะต้องเห็นคุณค่าในตัวคู่นอนของท่านแน่นอนครับ อาวรณ์บนโลกใบนี้แล้ว คุณหมอ เป็นอะไรไปดูเร็วโจกรุ๊ป ออกแถลงการว่าตระกูลโจกับตระกูลซ่งจะแต่งงานกัน ไม่นึกเลยว่าท่านประธานโจที่ดูเข้าถึงยากจะมีคู่มั่นแล้วใช่ฉันยังได้ยินมาอีกนะว่าคุณซ่งคนนั้นกับท่านประธานโจเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก จริงๆเหรอดีจังใช่แล้วถึงจะไม่รู้ว่าโจจะวีหลิงรู้สึกยังไงกับฉันโทษพวกเขาพูดกันไปแต่นิสัยของเขา เป็นไปไม่ได้ที่จะยอมตกลงแต่งงานกับคนอื่นในขณะที่เรายังมีความสัมพันธ์แบบนี้กันอยู่
อื่น
ใช่ไหมล่ะ ของปลอมหน้าอย่าคิดมาก ใช่ค่ะ ไม่ใช่สิแล้วนายมีปฏิกิริยายังไง ฉันต้องมีปฏิกิริยายังไงเหรอนายกับคุณหมออวีก็ไม่ใช่คนรักกันไม่ได้คบกันจริงจังไม่ใช่เหรอนั้นมันก็ปกตินี่
เขาพูดแบบ
ว่าแต่พ่อนายประกาศเรื่องแต่งงานของนายไปทั่วเมือง นายไม่กลัวคุณหมออวีรู้แล้วจะรำคาญนาย และจะไม่สนใจนายอีกเหรอ เรื่องนี้เป็นปัญหาทางธุรกิจอีกไม่กี่วันนี้ถ้าคุณได้ยินข่าวอะไรให้มายืนยันกับผมโดยตรงอย่าไปเชื่อข่าวลือ
อะไร
ฉันเข้าใจแล้วค่ะรับทราบ ฉันเชื่อคุณ ฉันเชื่อคุณ นี่ นายคงไม่ได้รู้สึกกับคุณหมออวีจริงๆใช่ไหม ถึงฉันจะไม่เคยมีความรักแต่ฉันรู้ว่าความรักมันก็เหมือนยาพิษ ถ้าหลงมัวเมาอยู่ฝ่ายเดียว ก็เท่ากับว่านายยอมมอบชีวิตครึ่งหนึ่งออกไป รู้ไหม ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่ทางเลือกที่ใช้เหตุแต่ความรักมันไม่เคยใช้เหตุผลอยู่แล้ว
ผล
แล้วแต่นายแล้วกัน จิ๋วจิ๋วถ้าเธอเสียใจก็อย่าเก็บไว้คนเดียวนะ อย่างมากก็แค่ไปถามพ่อของโจจวินหลิงตรงๆว่าหมายความว่ายังไงโกรธแบบนี้ดีไหม
เลิกกับเขาไปเลยเราจะได้ไม่ต้องมานั่ง
ชิวชิวขอบใจนะ แต่ว่าวันนี้เขาส่งข้อความมาหาฉันแล้วล่ะ เขาบอกว่าอย่าคิดมาก เขาเป็นฝ่ายอธิบายกับเธอก่อนเหรอ เอ๊ะไม่ใช่สิ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนว่าพวกเธอกำลังคบกันอยู่เลยล่ะ การที่เขาอธิบายเรื่องนี้กับถึงจะไม่ได้หมายความว่าเขาชอบเธอ
เธอ
ก็หมายความว่าเขาอยากจะรักษาความสัมพันธ์แบบนี้ไว้ไม่ใช่เหรอ จริงๆ เธอไม่ค่อยมีความรักก็เลยมองไม่ออก
นะ
เธอก็หาเวลาไปถามเขาตรงๆสิ เธอหาเวลาไปถามเขาตรงๆก็สิ้นเรื่องแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดสารภาพไปแล้ว เราไม่สามารถแม้แต่จะรักษาความสัมพันธ์แบบตอนนี้ไว้ได้
จะทำยังไงล่ะ
ฉันจะยอมกลับไปใช้ชีวิตที่ไม่มีเขาได้จริงๆเหรอ ฉิวฉิวอืม เฮ้อการชอบใครสักคนนี่มันไม่ดีเลยจริงๆ ยังจะทำให้คนกลายเป็นคนขี้ขลาด อ่อนแอแต่ว่า เธอก็ไม่ยอมแพ้ใช่ไหมล่ะ มีเพลงที่ฉันชอบมากชื่อนี้ค่ะ Blue Apple แอปเปิลที่ขมขื่น ในเพลงมีท่อนหนึ่งร้องว่า บางทีโชคชะตาอาจกำหนดให้เราไม่มีวันสมหวังแต่ความเจ็บปวดนี้ ก็คือความรักไม่ใช่เหรอ ที่แท้ความเจ็บปวดแบบนี้ก็คือความรักนี่เอง เจ้านายครับท่านประธานโจผู้พ่อก่อนหน้านี้ยังวางแผนทางฝั่งคุณอวีอยู่เลยทำไมครั้งนี้ถึงได้ประกาศเรื่องแต่งงานกระทันหันล่ะครับ
ที่จะเล่นงาน
เขาจนตรอกแล้ว กลัวว่าผมจะชิงอำนาจของเขาในที่ประชุมกรรมการกับคนใหญ่คนโตของตระกูลซ่ง
ก็เลยร่วมมือกับ
เขาพนันว่าเพื่อความเชื่อมั่นของสาธารณชนบริษัท
ผมจะไม่กล้าเสี่ยงกับ
แล้วจำเป็นต้องให้ผมไปออกประกาศชี้แจงว่าท่านไม่มีแผนจะแต่งงานไหมแต่ว่า
ครับ
ในเมื่อเขากล้าเดินหมากตานี้ ก็ดีเลยการให้โอกาสกับบริษัทจงไป
เป็น
ช่วยฉัน This is mine นี่ฉันจะบอกให้นะในอินเทอร์เน็ตตอนนี้วุ่นวายไปหมดแล้วแต่เธอนี่สิยังมานั่งกินข้าวทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดเขาก็บอกแล้วไงว่าเป็นปัญหาทางธุรกิจจะให้ฉันทำยังไงล่ะ
ขึ้น และ
ฉัน จิ๋วจิ๋วนั่นใช่โจจะวินหลิงหรือเปล่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ผู้หญิงคนนั้นใครนะ คู่มั่นของเขา ซ่งซูเหยา ฉันบอกเธอแล้วว่าสถานะคนรักลับๆนั่นมันไม่ดีสิตอนนี้เธอไม่มีแม้แต่สิทธิ์ที่จะไปซักถามเขาเลย
ดู
บังเอิญจริงๆเลยนะคุณหมออวีเห็นเจ้าลิงอยู่กับผู้หญิงคนอื่น2
หวี
ต่อ 2 ใจคงจะไม่สบายใจสินะ
ใน
โต้โตไปหาคุณหมออวีแล้วพาเขามาที่ห้องส่วนตัวของคุณน้าดีไหมรีบไปเร็ว
อืมได้ครับลูก
คุณหมอเจียวเจียว โต้โตทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ล่ะ เธอมากับใครเหรอมากับคุณนะครับ คุณหมอเจียวเจียวคิดถึงผมไหมครับน่ารักจังเลยนะเด็กคนนี้ คิดถึงสิจ๊ะ แต่ว่าเมื่อกี้ทำไมไม่เห็นเธออยู่กับคุณน้าเลยล่ะ อย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องนั้นเลยครับไปผมจะพาไปที่หนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะไป เร็วเข้า เธอพาฉันมาที่นี่ทำไม อย่าบอกนะว่าพามาหาคุณน้าของเธอนะ ใช่แล้วครับโต้โตก็พาคุณมาหาคุณน้านั่นแหละ ฉากนี้มันเหมือนฉากจับชู้เกินไปแล้วไม่ได้เข้าไปไม่ได้เด็ดขาด คุณน้าดูสิใครมา อวีจิว สวัสดีค่ะ พี่คะ ลูกพี่ลูกน้องนั้นเธอก็อยากจะแฉ เรื่องที่ส่งไข่อวีนอกใจมาตลอดหลายเขาทำร้ายร่างกายด้วยฉันท้องฉันก็ทนเขาไม่ได้แล้ว
แล้วก็เรื่องที่ปีใช่ตอนที่ฉันท้อง
ไม่คิดว่าครอบครัวนั้นจะปล่อยให้ลูกสาวฉันรอเด็กเพิ่งเกิดก็เป็นโรคหัวใจล้มเหลวถึงจะรักษาหายก็
ความตาย
ที่บ้านฉันเลยไม่อยากเซ็นใบยินยอมผ่าตัด เธอจะโกรธฉันไหมที่ไม่ได้บอกเธอล่วงหน้าเรื่องที่ฉันจะร่วมมือกับท่านประธานโจนะพวกเธอ
ก็
ไม่โกรธแน่นอนค่ะฉันดีใจกับพี่ด้วยซ้ำที่ได้ทิ้งผู้ชายเลวๆคนนั้นต่อไปชีวิตของพี่จะต้องดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอน
ไป
เอาล่ะ งั้นฉันไปก่อนนะเดินทางดีๆนะบายบาย ไปหาแม่ของเธอสิ เธอไม่ได้บอกเหรอว่าคุณน้าพามานะ ปิดประตู เมื่อกี้เห็นผมขึ้นมาแล้ว รู้ว่าผู้หญิงที่ขึ้นมากับผมคือลูกพี่ลูกน้องของคุณ
ก่อนหน้านี้
ในใจของคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่ได้คิดอะไรนี่คะ คุณอยากจะเจอใคร มันก็เป็นอิสระของคุณ ไม่หึงเลยสักนิด นิดหน่อยค่ะ คุณหมออวีก็ขี้หึงง่ายเหมือนกันนะ หลังจากที่เรื่องอื้อฉาวของตระกูลซ่งถูกเปิดโปงไล่โจจิ้นหลงออกจากโจกรุ๊ป
ผมจะ